มพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คอยกล่าวตามข้าพเจ้า โยพุทโธ อันว่าสมเด็จ พระศรีสันเพชร พุทธองค์ ทรงพระคุณนาม10 ประการ พระคุณนามเบื้องต้น เป็นประธาน คือพระอรหัง โยสันนิสินโน พระพุทธองค์ ทรงสถิตนั่ง เหนือรัตนบัลลังก์ อันวิจิตร ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ บารมี วระ โพธิมูเล ภายใต้พวงไม้ พระศรีรัตนะ มหาโพธิ์ พฤษมณฑล มารังสเสนัง ยังพระยามาร กับพวกคน ให้วินาศหลีกหนี ด้วยพระสมติง สบารมี ที่สร้างสมพระองค์ใด ตังปนมา มิพุทธัง ข้าพเจ้า ขอน้อมเสียนสิโรธ ไหว้วันธนิยบูชา ด้วยกาย ด้วยวาจา จำนง พระองค์นั้นเถิด เอากราบสามครั้ง เมื่อพวกเธอตั้งใจ รับเอาพระพุทธเจ้าได้กราบพระพุทธเจ้า บัดนี้จะขอบวชเพื่อเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า จะต้องกล่าวคำขอขมา คอยว่าตามข้าพเจ้า โยโทโส โมหะจิตเต พระพุทธรัศมิง พระธรรมรัศมิง พระสังฆรัศมิง ปาปกโต มยากตัง โทสัง สัมภาปาปัง วินาศสันตุ ข้าพเจ้า ได้กล่าวสบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าและลับหลัง แก่พระพุทธเจ้า แก่พระธรรมเจ้า แก่พระสังฆเจ้า แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด ได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า ขออย่าให้มีเวร ขออย่าให้มีกรรม ซึ่งกันและกันเลย ข้าพเจ้าขอกราบเท้า เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ตามรอยบาทพระศาสดา การบวชของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระชนมายุ 80 พรรษา หากเป็นบารมีของข้า ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ให้ผลบุญอุปถัมภ์ ได้เข้าสู่ปรินิพพานณ ปฏิโยโหตุ ในอนาคตการโน้นเถิด เอานั่งพับเพียบ ตามสบาย นั่งคัดสมาธิก็ได้ ทาง คณะจัดงานก็มอบหมายผมประมาณสัก30 นาทีนะครับ อาจจะ35 หรือ 25 นะครับขาดเพื่อเกิน เพราะบางทีอารมณ์ในการ ที่จะ สั่งสอนคนนาคมันมีมากมายแต่เวลาจำกัด กระผมนี่ก็ถูก ท่านพระมหาธนิตปัญญาประสุโธ ท่านได้อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นสมณเณรน้อยๆท่านเรียกผมว่าไอ้ดำหน่อย และท่านเจ้าคุณปทุมยานมุนีซึ่งเจ้าอาวาสวัดบึงแต่อดีต ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ผม บวชเป็นเณรเป็นอุปถากท่านมาหลายปีรวมทั้งมหาธนิตด้วย บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอกระทำพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเป็นสักขีพยาน และขอเสด็จลงมาร่วมในพิธีการอันสำคัญณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียงสิโรธ เทพพระเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอิทางเท่าไทยเทเวทั่วทิศา สักเกอยู่ในช่องชกามปจรสวรรค์กาเมอยู่ในกามภพจังหวัดวง จารูเปเทพพระเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพคิริสิขรตเตอยู่ในห่วงมหันนกสิ่งคอนเขตและคุณเขาจันตลิเคเทพเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศ วิมานีอยู่ในวิมานมาตตนะมนเทียนทองทีเประเทเทพเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือหลวงจะพาเมเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนาคานีเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสาร เคหวัตุมหิเคเตเทพเจ้าอาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจะยันตุเทวาเทพเจ้าทั้งหลายเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออนุญาตอัญเชิญท่าน ให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชลทละวิสมีเทพเจ้าอยู่ในห่วงเหี่ยวผา ฝั่งน้ำและบนบกไม่ได้เสมอกันยัคขคันธปนาคา ใช่แต่เท่านั้นอีกทางยักษาและคนทันนาคราชผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติกีแยงยังเทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนีวรวัจนังอีกทางฤาษี